สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้อีกคลิปนึงนะครับ เดี๋ยวมาเจอกัน อีกวันหนึ่งพอดีจะส่งเครื่องลูกค้านะครับ ตัวนี้ก็คือไมลอยนะครับ เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ทางร้านขายค่อนข้างจะขายดีมากนะครับ แล้วก็ปัญหาน้อยนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นปัญหาเรื่องซอฟต์แวร์เราก็แก้ไขได้นะครับ ทีนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นของ MICROTECH นะครับMICROTECH รุ่น MT-777D นะครับ ตอง7ประมาณนั้นแหละตอง7ตัวนี้มีมอกนะครับ แล้วก็ โดยรวมนะครับ ตัวเครื่องก็จะประมาณนี้นะครับ อาจจะหน้าตาจะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูว่าใน ของใหม่เนี่ยมีอะไรให้มาบ้างนะครับ มีลูกไม้2ตัวนะครับ ประมาณนี้ ใส่ถ่านก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะบอกความถี่ ว่าอยู่ในช่วงที่เท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ผ่านกสทช.แล้วนะครับ คือ 803 ถึง 806 นะครับ สองตัว ประมาณนี้แล้วก็จะมีเรื่องของ สายแยกเสาย้ายเสาไปด้านหน้านะครับ2เส้น มีเสา2ต้นนะครับ มีถ่าน AA 4ก้อนนะครับ2ชุด แล้วก็อะแดปเตอร์นะครับหม้อแปลงขนาด 12 โวลต์นะครับ ตัวนี้จะใช้ได้เฉพาะหม้อแปลงนะครับ ตัวไฟ 220 ใช้ไม่ได้นะครับ ก็ถ้าเกิดหม้อแปลงมันเสียนะครับ ก็ไปซื้อหม้อแปลงของกล้องของอะไรก็ได้ที่ 12 โวลต์ 1 แอมป์มาใช้ได้ ใช้ร่วมกันได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีพวกสาย USB นะครับ ตัวนี้เอาไว้ทำอะไรเดี๋ยวจะให้ดูอีกทีนึงครับ มันสามารถ config เรื่องของ EQ ในตัว ไมลอยได้คือมี DSP ให้จัดการเรื่องของ EQ นะครับ แล้วก็มีสายสัญญาณที่เป็น TS นะครับ เป็นโมโนนะครับ หนึ่งเส้นนะครับ ความยาวน่าจะประมาณ 1 เมตรนะประมาณนี้ แล้วก็มีคู่มือ นะครับคู่มือการใช้งานนะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวตัวเครื่องก็ จะมี รหัสจากผู้แทนจำหน่ายนะครับ ใส่มานะครับ จะเป็นเลขตรงนี้เดี๋ยวไปสแกนลงทะเบียนได้นะครับเดี๋ยวหลักๆจะให้ดูตรงนี้ครับ ด้านหลัง ตรงนี้นะครับก็จะเป็น ใช้ไฟ 12 โวลต์ถึง 15 โวลต์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวมันจะจัดการของมันเองขนาด 1 แอมป์ นะครับ แล้วก็มีเรื่องของ แจ็ค XLR นะครับ แยกอิสระ A กับ D นะครับ หรือจะเป็น Mix Out ก็คือรวมนะครับ 2 ช่องนะครับ แล้วก็มี ขั้วนะครับเสาอากาศนะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับ จะมี USB นะครับ Data คือเอาไว้รีโมท config นะครับ แล้วก็ ตรงนี้ครับก็จะมี สติกเกอร์ของกสทช.นะครับ ว่าอนุญาตแล้วนะครับ ตัวนี้ความถี่เท่าไหร่ หลักๆก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีหูด้านหน้านะครับ ที่ย้ายเสามานะครับ ประมาณนี้ ในส่วนเรื่องของการใช้งานนะครับ ก็จริงๆผมเคยทำคลิปไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ เรื่องของไมค์ตัว 777D นะครับทำเรื่องของการปุ่มต่างๆไว้แล้ว เดี๋ยว ไปตามดูอีกทีนึงนะครับ หรือจะอธิบายอีกรอบนึงก็จะเป็น ช่องสแกนนะครับ รุ่นนี้คือสามารถสแกนก็คือ auto scan หาความถี่ ได้เองนะครับ ก็คือช่องที่ว่ามันจะสแกนได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นปุ่ม sync นะครับ ตัวนี้เป็นปุ่มเพิ่มลดนะครับ แล้วแต่ว่าเมนูเป็นเมนูไหน แล้วก็เรื่องของการเซตค่านะครับ anti feedback นะครับ anti หรือ auto นะมันเขียนไม่ค่อยชัดผมก็มองไม่ค่อยเห็น ก็ประมาณนั้นแหละครับ ประมาณ feedback เนาะ แล้วก็ echo นะครับ มี echo แล้วก็มี EQ นะครับ มี exciter นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกชุดหนึ่งซ้ายขวานะครับ A กับ B นะครับ ทีนี้เดี๋ยวจะลองทำให้ดูว่ามัน auto scan ยังไงนะครับ เวลาเราจะสแกนนะครับ เรากด หาช่องที่ว่างคือสแกนนะครับ มันก็จะวิ่ง อันนี้ผมอาจจะข้ามขั้นตอนไปนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมเคยทำไปแล้ว เดี๋ยวให้ไปดูอีกทีหนึ่งมันสมมติมันว่างช่องนี้นะครับ เราก็กด sync นะครับ มันจะกระพริบกระพริบแบบนี้นะครับ ให้เราหมุนต้องเปิดไมค์ลอยก่อนนะครับ ตรงนี้จะลำบากนิดนึงคือต้องเปิดตรงนี้ก่อนนะครับ ให้มันติดก่อนแล้วก็หมุน นะครับ แล้วก็เอา IIR ตรงนี้นะครับ IR ตรงนี้นะครับ มาจ่อตรงนี้เอาใหม่ จ่อเข้าไปนะครับ ไม่ต้องชิดมากก็ได้ครับ ระยะประมาณนี้ให้มันอ่าน มันก็จะมาครับสัญญาณก็จะมา เดี๋ยวผม mute โอเค มันก็ได้แล้วนะครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ มันจะ RF มันจะขึ้นนะครับ RF ก็คือRadio frequency ก็คือสัญญาณวิทยุนะครับ มัน sync กันได้มันเชื่อมกันจับคู่กันได้แล้วนะครับ AF นะครับ ก็คือ audio frequency คือความถี่เสียงนะครับ ถ้าเราเคาะเงี้ยมันก็จะมีความถี่เข้าไป ช่องมันก็จะบอกว่าอะไร แล้วก็มีเรื่องของแบตนะครับ แบตมัน เต็มหรือแบตจะหมดนะครับ บอกสถานะของแบตด้วยนะครับ ทีนี้ก็จะมีเรื่องของ ทีนี้ลูกค้าที่เคยเอาไปแล้วมีปัญหานะครับ มีปัญหาว่า โทนเสียง มันซื้อไป2ตัวแล้วโทนเสียงไม่เหมือนกันนะครับ ทีนี้ตัวนี้คือตัวเด็ดของมันนะครับ ก็คือเมื่อเราต่อสาย USB ที่ผมแจ้งเมื่อกี้นะครับ ต่อ USB แล้วก็เข้ากับโน้ตบุ๊ก นะครับ มันจะมีแอปหนึ่งนะครับที่ ต้องลงนะครับ ก็คือเวอร์ชัน3นะครับ Audio Control เวอร์ชัน3ตัวนี้เป็นแอปของMICROTECH เองนะครับ เป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ มันก็จะขึ้น device not connect ตอนนี้เราอาจจะไม่ได้เชื่อมนะ เดี๋ยวลองมาทำไม กดโอเคใหม่ แล้วกดลิงก์ ทำไมไม่เชื่อม เอาใหม่นะครับ เดี๋ยวเสียบสาย อ๋อ มันเปิดซ้อนกันอยู่ โอเคนะครับ เดี๋ยวไหมนะครับ นี้จอทัชสกรีนอาจจะ เดี๋ยวผมลองกด ถ้าเชื่อมก็ได้นะครับ เวลาเรากดปุ่มตรงนี้นะครับ มันจะ ตรงนี้นะครับ ปุ่มตรงหน้าเครื่องเนี่ย เวลาเรากดนะครับ เรากดไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ มันก็จะมีผลกับหน้าจอตรงนี้นะครับ มีผลกับหน้าจอตรงนี้ ส่วนเมนูต่างๆ การใช้งานเนี่ย ผมจะอธิบายอีกทีหนึ่งนะครับ ทีนี้ปัญหาที่ลูกค้าเคยเจอก็คือว่า เครื่องที่เอาไปใหม่ ๆ เลยเนี่ย มันจะติดแหลม เดี๋ยวจะให้ฟังเสียงครับ
เช็คเช็คเช็คทดสอบทดสอบทดสอบ
คือมันจะติดแหลมแล้วมันจะ feedback ง่ายนะครับ ก็คือ ค่าเดิมๆของมันเนี่ย มันจะ boost เดี๋ยวนะครับ มันจะ boost 10K เอาไว้นะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ เข้ามาดูหน้าจอใกล้ๆนะครับ มันจะ boost 10K เอาไว้ นอกนั้นก็แฟดนะครับ แต่ว่ามา boost 10K แล้วก็ 16K ไว้มันอาจจะโทนเสียงอาจจะแหลมเยอะ
เช็คเช็คนะ
จะมีแหลมเยอะ ทีนี้เราอาจจะแก้โดยการปิดตรงนี้ก็ได้ครับ ปิด EQ มันไว้นะครับ
เช็คเช็คโทนเสียงก็ประมาณนี้
นะครับ ก็จะแฟดมากขึ้นนะครับ แต่มันก็จะสามารถ EQ ได้นะครับ บางทีเรา อยากเปลี่ยนโทนเสียงมันอีกนิดนึงนะครับ สมมุติว่า ผมทำไว้สมมุติว่าผมทำไว้แล้ว preset นะผม save ไว้แล้ว ผมจะทำโทนประมาณนี้
เช็คเช็คนะครับผมต้องการ
ประมาณนี้ก็พอนะครับ คือผมจะไปปรับใน mix อีกทีนึง นะครับ
เช็คทดสอบ3 4 5เช็ค สวัสดีครับสวัสดีครับนะครับประมาณนี้นะครับ
ผมจะ
ทำโทนในตัวของ ไมค์ลอยเอาไว้นะครับก็คือประมาณนี้แล้วแต่เรานะครับก็คือทำโทน EQ เอาไว้นะครับ
ตัวนี้ก็จะช่วยในส่วนของ เรื่องของการทำโทนต้นทางมานะครับ แล้วก็เป็นข้อดีของเจ้าตัว MT77D นะครับ คือในการทำโทน ที่ต้นทางมาเลยนะครับ ว่าเราต้องการโทนเสียงของไมค์แบบไหน เราต้องการจะให้เสียงหนาๆหรือเสียงแหลมแหลมเยอะนะครับ หรือจะใช้เฉพาะตัวมันก็ปรับโทนเสียงที่ต้นทางได้เลย อันนี้คือข้อดีของ MT77D นะครับ ก็คือมี DSP ในการจัดการกับ EQ นะครับ นอกนั้นก็จะมีพวก Acceptor พวกนี้ ลูกเล่นอีกหลายอย่างนะครับ ก็ผมก็ไม่ค่อยได้ใช้นะ ส่วนใหญ่จะใช้แค่ EQ ก็พอนะครับ หรือจะ Reset Factory ไว้แค่นี้ก็ได้นะครับ แล้วก็
ใช้ประมาณนี้นะที่เหลือก็ไปปรับที่ ในตัว mix ก็ได้นะครับ เราสามารถ ปรับที่ตัว mix ได้อยู่แล้วนะครับเช็คเช็คสวัสดีครับ โทนเสียงก็ประมาณนี้นะครับ
สำหรับตัวนี้ก็จะมีลูกเล่นอีกเยอะนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวมีอะไรก็จะมาทำคลิปเพิ่มเติมให้ดูอีกทีหนึ่งครับโอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ